สุตตมยญาณนิเทศ แสดงสุตตมยญาณ ตอนที่ห้า ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง การทรงจำธรรมที่ได้สดับมาว่า ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง ปัญญารู้ชัดธรรมที่ได้สดับมานั้น ชื่อว่า สุตตมยญาณ เป็นอย่างไร คือ ธรรมหนึ่งอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ เจโตวิมุตติที่ไม่กำเริบ ธรรมสองอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ วิชชาหนึ่ง วิมุตติหนึ่ง ธรรมสามอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือวิชชาสาม ธรรมสี่อย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ สามัญญผลสี่ ธรรมห้าอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ ธรรมขันธ์ห้า ได้แก่ หนึ่ง ศีลขันธ์ สอง สมาธิขันธ์ สาม ปัญญาขันธ์ สี่ วิมุตติขันธ์ ห้า วิมุตติญาณทัศนขันธ์ ธรรมหกอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ อภิญญาหก ธรรมเจ็ดอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ ขีณาสวพละเจ็ด ธรรมแปดอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ วิโมกข์แปด ธรรมเก้าอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ อนุปุพพนิโรธเก้า ได้แก่ หนึ่ง กามสัญญา สอง วิตกวิจาร สาม ปีติ สี่ ลมอัสสาสะปัสสาสะ ห้า รูปสัญญา หก อากาสานัญจายตนะสัญญา เจ็ด วิญญาณัญจายตนะสัญญา แปด อากินจัญญายตนะสัญญา เก้า สัญญาและเวทนา ธรรมสิบอย่างที่ควรทำให้แจ้ง คือ อเสขธรรมสิบ ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ สาม สัมมาวาจา สี่ สัมมากัมมันตะ ห้า สัมมาอาชีวะ หก สัมมาวายามะ เจ็ด สัมมาสติ แปด สัมมาสมาธิ เก้า สัมมาญาณะ สิบ สัมมาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงควรทำให้แจ้ง สิ่งทั้งปวงที่ควรทำให้แจ้งคืออะไร คือ จักขุควรทำให้แจ้ง รูปควรทำให้แจ้ง จักขุวิญญาณควรทำให้แจ้ง จักขุสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ควรทำให้แจ้ง โสตะควรทำให้แจ้ง สัททะควรทำให้แจ้ง โสตวิญญาณควรทำให้แจ้ง โสตสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย ควรทำให้แจ้ง คานะควรทำให้แจ้ง คันธะควรทำให้แจ้ง คานะวิญญาณควรทำให้แจ้ง คานะสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะคานะสัมผัสเป็นปัจจัย ควรทำให้แจ้ง ชิวหาควรทำให้แจ้ง รสะควรทำให้แจ้ง ชิวหาวิญญาณควรทำให้แจ้ง ชิวหาสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย ควรทำให้แจ้ง กายควรทำให้แจ้ง โผฏฐัพพะควรทำให้แจ้ง กายวิญญาณควรทำให้แจ้ง กายสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย ควรทำให้แจ้ง มโนควรทำให้แจ้ง ธรรมารมณ์ควรทำให้แจ้ง มโนวิญญาณควรทำให้แจ้ง มโนสัมผัสควรทำให้แจ้ง สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยควรทำให้แจ้ง พระโยคาวจรเมื่อเห็นรูป ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นเวทนา ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นสัญญา ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นสังขาร ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นวิญญาณ ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นจักขุ ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นชราและมรณะ ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ เมื่อเห็นธรรมที่หยั่งลงสู่อมตะ คือนิพพาน เพราะมีสภาวะเป็นที่สุด ชื่อว่าย่อมทำให้แจ้ง ด้วยการทำให้เป็นอารมณ์ ธรรมใดๆที่ทำให้แจ้งแล้ว ธรรมนั้นๆเป็นธรรมที่ถูกต้องแล้ว ชื่อว่าญาณ เพราะมีสภาวะรู้ธรรมนั้น ชื่อว่าปัญญา เพราะมีสภาวะรู้ชัด เพราะเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า การทรงจำธรรมที่ได้สดับมาว่า ธรรมเหล่านี้ควรทำให้แจ้ง ปัญญารู้ชัดธรรมที่ได้สดับมานั้น ชื่อว่า สุตตมยญาณ จบ สุตตมยญาณนิทเทสตอนที่ห้า